สิ่งที่คุณรู้สึกกับตัวเอง นั่นคือพลัง ที่คุณส่งสัญญาณว่า คุณกำลังต้องการที่จะเห็นตัวเองเป็นแบบไหน คุณส่งผ่านความคิด การพูด ความเชื่อ การกระทำ ทุกสิ่งล้วนมีพลัง เป็นพลังจิตที่ดึงดูดความสำเร็จมาให้กับเราได้ พึงระวังคำพูด ความเชื่อ และความคิดของคุณ เพราะทุกสิ่งมีพลังมากกว่าที่คุณคิดเสมอ ต้องการที่จะให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหน ส่งพลังทั้งหมดไปในทางที่ดี ฉันเป็นคนกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว ฉันเป็นคนตัดสินใจได้ดี ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตของฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จจากทุกทิศทาง ฉันมีความหวังและมีความสุขกับการทำให้สิ่งนั้นเป็นพื้นที่ของความสุขของฉัน ฉันมีความฝันที่ฉันสามารถทำให้มันเป็นความจริง ฉันเห็นภาพความฝันนั้นชัดเจนที่สุด ฉันรู้สึกดีที่ได้ตื่นมาในตอนเช้า และได้พูดคุยกับจิตใต้สำนึกในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันระลึกถึงสิ่งที่ฉันต้องการตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน และฉันก็ลงมือทำเพื่อสิ่งนั้น ฉันทบทวนความต้องการของฉันในระหว่างวัน ว่าฉันแน่วแน่ในสิ่งนั้น ฉันเตรียมตัวเองให้พร้อมในแต่ละวัน เพื่อลงมือทำในสิ่งที่ฉันรักอย่างสุดกำลังและเต็มความสามารถ ฉันรับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ ฉันดื่มน้ำ ฉันเลือกแต่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของฉัน เพราะฉันรู้ว่าสิ่งนี้สำคัญสำหรับฉัน ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอทุกคืน ฉันนอนหลับไปพร้อมกับสมองที่โล่ง ปลอดโปร่ง ฉันสื่อสารกับจิตใต้สำนึกก่อนนอนว่าฉันต้องการอะไร และฉันขอบคุณร่างกาย ขอบคุณที่ฉันได้พบเจอทุกสิ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับฉันที่สุด ฉันมีสมองที่แสนดี สมองทองคำ ที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เพื่อให้ฉันได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันขอบคุณและบอกรักสมองของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเข้าใจกระบวนการมหัศจรรย์ที่ทรงพลังนี้ ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักและฉันมั่นใจในตัวเอง ว่าฉันจัดการทุกสิ่งได้ดีที่สุด ฉันได้รับสิ่งที่ดีที่สุดทุกวัน หากมีสิ่งใดที่ฉันทำไปแล้ว ฉันกังวลสงสัย ฉันจะขออภัย และฉันจะสื่อสารกับตัวเองเสมอ ฉันพูดคุยกับร่างกายของฉัน พูดคุยกับสมองของฉัน และฉันดูแลจิตใจของฉัน ฉันทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะฉันเป็นคนที่รักตัวเองมากที่สุด ฉันเป็นเพื่อนสนิทกับตัวฉันเอง ฉันเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของตัวฉันเอง ขอบคุณสมอง ขอบคุณจิตใจ ขอบคุณจักรวาลที่รักฉันที่สุด ฉันเป็นคนกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว ฉันเป็นคนตัดสินใจได้ดี ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตของฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จจากทุกทิศทาง ฉันมีความหวังและมีความสุขกับการทำให้สิ่งนั้นเป็นพื้นที่ของความสุขของฉัน ฉันมีความฝันที่ฉันสามารถทำให้มันเป็นความจริง ฉันเห็นภาพความฝันนั้นชัดเจนที่สุด ฉันรู้สึกดีที่ได้ตื่นมาในตอนเช้า และได้พูดคุยกับจิตใต้สำนึกในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันระลึกถึงสิ่งที่ฉันต้องการตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน และฉันก็ลงมือทำเพื่อสิ่งนั้น ฉันทบทวนความต้องการของฉันในระหว่างวัน ว่าฉันแน่วแน่ในสิ่งนั้น ฉันเตรียมตัวเองให้พร้อมในแต่ละวัน เพื่อลงมือทำในสิ่งที่ฉันรักอย่างสุดกำลังและเต็มความสามารถ ฉันรับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ ฉันดื่มน้ำ ฉันเลือกแต่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของฉัน เพราะฉันรู้ว่าสิ่งนี้สำคัญสำหรับฉัน ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอทุกคืน ฉันนอนหลับไปพร้อมกับสมองที่โล่ง ปลอดโปร่ง ฉันสื่อสารกับจิตใต้สำนึกก่อนนอนว่าฉันต้องการอะไร และฉันขอบคุณร่างกาย ขอบคุณที่ฉันได้พบเจอทุกสิ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับฉันที่สุด ฉันมีสมองที่แสนดี สมองทองคำ ที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เพื่อให้ฉันได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันขอบคุณและบอกรักสมองของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเข้าใจกระบวนการมหัศจรรย์ที่ทรงพลังนี้ ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักและฉันมั่นใจในตัวเอง ว่าฉันจัดการทุกสิ่งได้ดีที่สุด ฉันได้รับสิ่งที่ดีที่สุดทุกวัน หากมีสิ่งใดที่ฉันทำไปแล้ว ฉันกังวลสงสัย ฉันจะขออภัย และฉันจะสื่อสารกับตัวเองเสมอ ฉันพูดคุยกับร่างกายของฉัน พูดคุยกับสมองของฉัน และฉันดูแลจิตใจของฉัน ฉันทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะฉันเป็นคนที่รักตัวเองมากที่สุด ฉันเป็นเพื่อนสนิทกับตัวฉันเอง ฉันเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของตัวฉันเอง ขอบคุณสมอง ขอบคุณจิตใจ ขอบคุณจักรวาลที่รักฉันที่สุด ฉันเป็นคนกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว ฉันเป็นคนตัดสินใจได้ดี ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตของฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จจากทุกทิศทาง ฉันมีความหวังและมีความสุขกับการทำให้สิ่งนั้นเป็นพื้นที่ของความสุขของฉัน ฉันมีความฝันที่ฉันสามารถทำให้มันเป็นความจริง ฉันเห็นภาพความฝันนั้นชัดเจนที่สุด ฉันรู้สึกดีที่ได้ตื่นมาในตอนเช้า และได้พูดคุยกับจิตใต้สำนึกในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันระลึกถึงสิ่งที่ฉันต้องการตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน และฉันก็ลงมือทำเพื่อสิ่งนั้น ฉันทบทวนความต้องการของฉันในระหว่างวัน ว่าฉันแน่วแน่ในสิ่งนั้น ฉันเตรียมตัวเองให้พร้อมในแต่ละวัน เพื่อลงมือทำในสิ่งที่ฉันรักอย่างสุดกำลังและเต็มความสามารถ ฉันรับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ ฉันดื่มน้ำ ฉันเลือกแต่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของฉัน เพราะฉันรู้ว่าสิ่งนี้สำคัญสำหรับฉัน ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอทุกคืน ฉันนอนหลับไปพร้อมกับสมองที่โล่ง ปลอดโปร่ง ฉันสื่อสารกับจิตใต้สำนึกก่อนนอนว่าฉันต้องการอะไร และฉันขอบคุณร่างกาย ขอบคุณที่ฉันได้พบเจอทุกสิ่งในวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับฉันที่สุด ฉันมีสมองที่แสนดี สมองทองคำ ที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เพื่อให้ฉันได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันขอบคุณและบอกรักสมองของฉันทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเข้าใจกระบวนการมหัศจรรย์ที่ทรงพลังนี้ ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันทำ ฉันรักและฉันมั่นใจในตัวเอง ว่าฉันจัดการทุกสิ่งได้ดีที่สุด ฉันได้รับสิ่งที่ดีที่สุดทุกวัน หากมีสิ่งใดที่ฉันทำไปแล้ว ฉันกังวลสงสัย ฉันจะขออภัย และฉันจะสื่อสารกับตัวเองเสมอ ฉันพูดคุยกับร่างกายของฉัน พูดคุยกับสมองของฉัน และฉันดูแลจิตใจของฉัน ฉันทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพราะฉันเป็นคนที่รักตัวเองมากที่สุด ฉันเป็นเพื่อนสนิทกับตัวฉันเอง ฉันเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของตัวฉันเอง ขอบคุณสมอง ขอบคุณจิตใจ ขอบคุณจักรวาลที่รักฉันที่สุด ฉันเป็นคนกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว ฉันเป็นคนตัดสินใจได้ดี ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตของฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จจากทุกทิศทาง ฉันมีความหวังและมีความสุขกับการทำให้สิ่งนั้นเป็นพื้นที่ของความสุขของฉัน ฉันมีความฝันที่ฉันสามารถทำให้มันเป็นความจริง ฉันเห็นภาพความฝันนั้นชัดเจนที่สุด ฉันรู้สึกดีที่ได้ตื่นมาในตอนเช้า และได้พูดคุยกับจิตใต้สำนึกในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันระลึกถึงสิ่งที่ฉันต้องการตลอดเวลา ตลอดทั้งวัน และฉันก็ลงมือทำเพื่อสิ่งนั้น ฉันทบทวนความต้องการของฉันในระหว่างวัน ว่าฉันแน่วแน่ในสิ่งนั้น ฉันเตรียมตัวเองให้พร้อมในแต่ละวัน เพื่อลงมือทำในสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ